สวัสดีครับ อัปเดตไข่มังกรผ่า6ครับ2 3แล้วก็ชิ้นที่6นี่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราเคยผ่าไข่มังกรเป็นผ่านะครับผ่า2นะครับแล้วก็ผ่า4มาแล้วนะครับครั้งนี้เราจะมาผ่า6กันนะครับ โดยที่ใช้ไข่มังกรใบนี้นะครับใบนี้จะใหญ่หน่อยนะใหญ่พอๆกับใบที่แล้วเลยนะครับ ที่เราผ่า4กันแต่ครั้งนี้เราจะมาผ่า6นะครับ เหมือนเดิมครับเราใช้ใบมีดนะครับ ใบมีดคัตเตอร์จากร้าน20 บาทนะครับ จะเป็นใบมีดบางๆแบบนี้นะครับ มันจะเคลือบน้ำมันมานิดหน่อยนะครับเพื่อกันสนิมนะ ก่อนใช้นะครับแนะนำให้เราทำความสะอาดด้วยนะครับ ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับฉีดลงไปนะครับแบบนี้นะฉีดชุ่มๆเลย นะครับแล้วก็เช็ดด้วยทิชชู่นะครับ ทำความสะอาดใบมีดก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่เราจะ ลดโอกาสในการเน่านะครับแล้วก็โอกาสในการติดเชื้อของชิ้นกราฟของเรานะครับ นี่ครับเช็ดออกให้เรียบร้อยนะครับพอเรามั่นใจว่ามีดสะอาดแล้วนะครับ เราก็นำ เจ้าไข่มังกรของเรามาหั่นได้นะครับ โดยครั้งนี้เราจะหั่น6นะครับ เราก็ต้องแบ่งก่อนนะครับ อันดับแรกเราต้องเอาชิ้นหัวกับชิ้นตูดเหมือนเดิมนะครับ เซฟไว้นะครับ ชิ้นหัวกับชิ้นตูดนี่คือแบบเหมือนคลังตู้เซฟเรา ยังไงก็ติดแน่นอนนะครับถ้าทำถูกต้องแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ นี่ครับ หั่นลงไปเลยนะครับ1นะครับได้ชิ้นหัวแล้ว ทิชชู่วางหน่อยนะ ชุบ ต่อไปนะครับ เป็นชิ้นตูดนะครับ เล็งอย่าให้โดนตานะครับเล็งดีๆนะ เลี่ยงตาได้ก็เลี่ยงครับ ชุบ นี่ครับได้ชิ้นตูดแล้วครับ นี่ ต่อไปนะครับให้จับ มาตั้งขึ้นนะครับแล้วค่อยหั่นลงไปนะครับ เล็งตาหน่อยนะครับแล้วก็หั่นลงไปตรงกลางเลยนะครับ เหมือนหั่นสี่เลยนะครับแต่ตอนนี้เราหั่น ผ่าออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องหั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้4นะครับ นี่นะครับได้เป็น2ชิ้นนะครับ กับชิ้นหัวชิ้นก้นนะครับเป็น4นะ ทีนี้นะครับ เราจะผ่าอีก1ทีนะครับชิ้นกลางนะครับ ยาวๆมันก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยเราต้องผ่าขวางแบบนี้นะครับแต่ก็เล็งตาหน่อยนะ ครับผ่าเลย นะครับจาก2ชิ้นนะครับเราก็จะได้เป็น4ชิ้นนะครับ รวมชิ้นหัวชิ้นตูดด้วยก็จะเป็น6ชิ้นแล้วนะครับ นี่ครับได้6แล้วนะครับผม ส่วนชิ้นเนี้ยมันเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหมครับ เราต้องผ่าตรงนี้ออกนะครับผ่าลงไปเลยนะครับ ผ่าไปแบบนี้นะ แล้วก็เล็งดีๆนะครับ อย่าลึกมากไปก็ไม่ดีนะครับ อันนี้เราก็เอาออกไปเลยนะ ไม่ใช้ นี่ครับผม เห็นไหม เรียบนะครับผ่าให้เรียบแบบนี้นะ เวลาเราแปะกระตอกราฟนะครับมันก็จะเอียง ทำให้แผลที่โดนอากาศเนี่ยน้อยลงนะครับ ผ่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ผ่าเฉียงๆให้ไปสัมผัสกับผิวริมนึงนะครับแบบนี้เนาะ ดูนะครับว่ามันเรียบไหมถ้าไม่เรียบก็ปาดอีกสักนิดนึงนะครับ โอเคครับเรียบร้อย ชิ้นที่5นะครับ ผ่าลงไปเลย นะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับชิ้นที่6นะครับ ชิ้นที่6ก็ผ่าเหมือนกันนะครับผ่าเหมือนกัน ผ่าลงไปเลยครับ พยายามผ่าทีเดียวให้ขาดไปเลยนะครับ เอ้า ชิ้นที่6มีรอยดำๆด้วยนะครับตะกี้นี้ นี่ครับ เห็นรอยดำๆไหม เราปาดออกด้วยนะถ้าเจอรอยดำๆต้องปาดออกนะครับ ชิ้นนี้เหมือนจะแบบมีพวกเชื้อรานิดๆนะครับ เมื่อกี้นี้เราเจอเชื้อราดำๆนะครับเราก็จัดการแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยการปาดออกนะครับจะสังเกตเห็นชิ้นหัวนะครับเหลืออยู่นิดเดียวเอง มาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกราฟนะครับต่อนะครับ ต่อนะครับก่อนเราเอามาปาดเราก็เช็ดเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็เอามาปาดให้เรียบแบบนี้นะครับ นี่ครับเราก็เลือกชิ้นกราฟที่พอดีกับตอนะครับ ก็จะทำให้การกราฟมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อเราวางชิ้นกราฟสนิทดีแล้วนะครับก็นำเทปมาแปะเหมือนเดิมนะครับ โดยการแปะชิ้นกราฟนะครับกับตอติดกันแบบนี้นะครับ เราก็แปะไปพอตึงๆมือนะครับ แปะไปสัก 2-3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ แปะไปแบบนี้นะครับ สัก3ครั้งเสร็จแล้วเราก็นำเทปนะครับพันรอบๆตอนะครับ พันไว้แบบนี้นะครับกันเทปมันหลุดเด้งขึ้นมานะครับ พันสัก2รอบนะครับถ้าเกิดเทปไม่ค่อยเหนียวนะครับแต่สำหรับเทปเหนียวๆเนี่ยก็แปะพันข้างๆสักรอบเดียวก็น่าจะอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เราก็ได้ตอแรกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกราฟ6ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเขียนทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ อันนี้ผมขอกากบาทไว้ด้วยนะครับ ใช้สัญลักษณ์กากบาทเพราะว่า ชิ้นนี้เป็นชิ้นเป็นฟองของไข่มังกรที่ มีเชื้อรานะครับอาจจะทำให้มีโอกาสรอดได้น้อยลงนะครับถ้าเกิดเราปาดไม่หมดนะ มาครับดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ พอเราได้ตอกราฟมานะครับเราก็เช็ด นะครับด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์กับทิชชู่นะครับเพื่อทำความสะอาดตอก่อนนะครับ กำจัดพวกฝุ่นต่างๆที่ติดอยู่กับตอนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครจะล้างน้ำเปล่าก็ได้นะครับแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งก่อนนะครับเราค่อยนำมากราฟ นะครับพอเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดมีดที่ปาดตอสักนิดนึงนะครับ ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่ายิ่งอุปกรณ์ของเราสะอาดนะครับการกราฟของเราก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ช่วยเรื่องลดโอกาสในการเน่าได้มากเลยนะครับ ปาดไปเลยนะครับ ปาดให้เรียบๆนะครับ ปาดให้เรียบแล้วก็นำชิ้นกราฟนะครับมาวาง นะครับถ้าชิ้นกราฟ เล็กก็เลือกสักข้างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราวางได้พอดี นะครับให้ติดกับท่อน้ำเลี้ยงของตอทั้งสองข้างก็ดีไปนะครับ ผมก็เลือกวางตรงนี้นะครับ กินท่อน้ำเลี้ยงไปด้านหนึ่งก็คือด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำเทปมาแปะเหมือนเดิมนะครับ แปะพอตึงๆมือนะครับ แปะลงไปสัก 2-3 ครั้งนะครับเพื่อให้หัวกราฟเนี่ยยึดติดกับตอได้ดีนะครับ เราก็แปะไปเลยนะครับ เอาที่เรามั่นใจว่ามันโอเคแล้วมันติดดีแล้วนะครับ แปะลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็พันรอบตอเหมือนเดิมนะครับเพื่อกันเทปมันเด้งมันหลุดนะครับ ผมก็จะอธิบายประมาณแค่2ตอแรกนะครับ ที่เหลือผมก็จะเพลย์ภาพไปเร็วๆหรือจะตัดออกไปบางส่วนนะครับ ก็ใครอยากดูเพลินๆก็ดูได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากรู้ว่าเรากราฟไป6ชิ้นเนี่ยจะรอดเยอะขนาดไหนหรือไม่รอดนะครับ มาเจอกันตรงท้ายคลิปนะครับผม ไปครับรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ อัปเดตไข่มังกรผ่า 6 ครับ กราฟที่ 1 นะครับ 2 3 4 5 แล้วก็ชิ้นที่ 6 นี่นะครับ รอดหมดทุกชิ้นนะครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กราฟผ่า 6 รอดหมดครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับกด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำช่องนี้มากๆเลยครับ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ